สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์ครับ ต้อนรับสู่ดวงดีโปรดักชั่นนะครับ ชาวราศีกันย์เดือนสิงหาคม จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดวงนี้เป็นดวงทั่วไปโดยรวมนะครับ ทั้งหมดนะครับไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้น มันอาจจะมีบางเรื่องที่ตรงบางเรื่องที่ไม่ตรงนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชาวราศีกันย์เปิดมา โอ้8เหรียญ การเงินมาก่อนเลย The Strength The Hermit เอ้ามีหลายเรื่องเนาะ Page of Wands ครับ Page of Cup ครับ8ไม้เท้าค่อนข้างดี 8 ดาบ Knight of Pentacles The Fool มีเกณฑ์เดินทางนะ โอ้โห แล้วไพ่เด็กขึ้นเยอะด้วย The Star โดดเด่น สองดาบ Knight of Cup และสุดท้ายเป็น Queen of Pentacles นะครับ ชาวราศีกันย์เดือนนี้นะ เดือนสิงหาคมเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์ make money แล้วครับ งานไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานเสริมเริ่มกลับมาเป็นปกติอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้วยไพ่8เหรียญเนาะ เริ่มทำเงินทำทองได้เยอะขึ้นนะครับ ชาวราศีกันย์ครับ ก็มีข่าวดวงข่าวดีนะ บางคนมีเกณฑ์ว่า คนที่เล่นหุ้นเสี่ยงหุ้นนี่ก็ มีเกณฑ์ว่าจะทำได้ดีขึ้นนะ ชาวราศีกันย์มีเกณฑ์ว่าหุ้นจะกลับมาที่ท่านเล่นอยู่ตัวนี้ก็ สามารถทำกำไรให้ท่านได้เยอะขึ้นนะครับ หรือบางคนเป็นช่าง นะ พวกงานช่างฝีมืองานเป็นช่างไม่ว่าจะเป็นช่างทำผมช่างรถช่างหน้า ก็ค่อนข้างมีงานชุกขึ้นนะครับ แล้วเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็สบายใจได้เนาะ ธุรกิจเริ่มกลับมาเดินเป็นปกติขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้ฟู่ฟ้าแต่ว่าปกติแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ชาวราศีกันย์บางคนอยากลงทุนค้าขายครับ The Strength ขึ้นนะครับ คืออยากลงทุนนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างอยากจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะคุณผู้หญิงนะ แล้วช่วงนี้คือค่อนข้างจะมีอารมณ์แบบ เป็นคนตรงๆเป็นคนคิดตรงพูดตรงนะชาวราศีกันย์เนี่ยจะขวานผ่าซากมากในเดือนนี้เพราะเป็นคนค่อนข้างมองตรงมองโลกชัดเจนมองโลกในความเป็นจริงนะครับ ส่วนสำหรับคุณผู้ชายช่วงนี้คุณจะเลซี่นิดหน่อยนะครับผู้ชายชาวราศีกันย์คือขี้เกียจนะครับ ไม่อยากจะทำอะไรเลยนะแบบเหนื่อยอยากจะ อยู่เฉยๆเชื่องๆไปนะครับผม โอเคสำหรับเรื่องการเงินนะครับ การเงินโดยเฉพาะก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะไม่โดดเด่นนะการเงินต้องบอกก่อนเดือนสิงหาแต่ว่า ไม่ได้เสียนะครับ ไม่โดดเด่นนะครับ ส่วนบางท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็คือใช้ไปกับการลงคอร์สเยอะเนี่ย The Hermit ขึ้นนะ บางคนใช้ไปกับการทำบุญเยอะ แล้วก็บางคนก็เป็นที่แบบอยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ลงคอร์สเรียนเยอะนะครับ มีคอร์สเรียนลงเยอะนะลงเยอะขึ้นหมายถึงว่าอยากรู้ก็คือไปลงเรียนลงศึกษาก็เสียเงินไปกับ เรื่องของการศึกษาครับเสียเงินไปกับเรื่องของการบำทนุบำรุงศาสนาเอาง่ายคือทำบุญนะครับบางคนที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธก็ อาจจะมีแบบเขาเรียกว่า ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับคอร์สออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ ต่างๆนะแต่โดยรวมการเงินก็เรื่อยๆนะครับเดือนสิงหาคมชาวราศีกันช่วงนี้ก็ไปคลุกคลีกับเด็กซะส่วนใหญ่นะอันนี้โดดเด่นนะถ้าใครทำงานเป็นครูนะช่วงนี้ก็ ผลงานหรือทำประเมินเด็กนะครับเยอะแยะนะครับชาวราศีกันเนี่ย Page of Wands ขึ้นนะครับเป็นเรื่องของการคลุกคลี หรือไปมีส่วนร่วมในการทำงาน นะครับเป็น คนอายุอ่อนกว่าหรือเป็นเด็กนะครับนะจะเข้าไปเกี่ยวข้องเยอะนะครับชาวราศีกันหรือ บางคนเพื่อนของท่านนะครับก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องลูกนะครับเรื่องของการตั้งครรภ์นะการมีบุตรนะครับ โอเคต่อไปเรื่องของที่บ้านครับ เดี๋ยวมีบริวารเพิ่มนะชาวราศีกันมีจะได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้านะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือบุตรหลานนะครับก็จะได้เข้ามาบ้านหรือได้เข้ามาเลี้ยงที่บ้านนะบางคนซื้อแมวซื้อหมามาเลี้ยงหรือบางคนก็มีลูกนะครับชาวราศีกันไพ่เด็กขึ้นเยอะมากนะครับในเดือนสิงหาคมนะ แล้วคราวนี้ปุตตะพอมาถึงการเริ่มต้นใหม่นะครับใครที่เล็งไว้ว่าอยากจะทำอะไรอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่าอยากจะลงทุนจะเรียนอะไรทำได้เลยครับคุณช่วงนี้คุณจะสามารถเรียนได้หลายอย่างมากหรือคุณจะทำอะไรได้หลายอย่างมากนะครับ คือขยับขยายนะครับปุตตะขึ้นในเป็น8ไม้เท้าเขาเรียกว่าการขยับขยายดีขึ้นนะครับ หรือไม่ก็บุตรหลานของท่านก็จะเริ่มขยับขยายนะครับในการเรียนบางคนไปเรียนพิเศษเพิ่มหลายๆวิชานะบางคนชาวราศีกันอาจจะมีเกณฑ์เสียเงินให้ลูกหลานของท่านไปเรียนพิเศษเพิ่มหลายๆวิชาไปติวนะครับหรือบางท่านก็คือลงเรียนไว้หลายคอร์สนี่เองนะครับ8ไม้เท้าก็ทำได้และถือว่าเป็นเรื่องดีด้วยนะครับแต่ปัญหาครับอุปสรรคปัญหาที่ยังกวนใจชาวราศีกันอยู่ก็ยังแก้ไม่ตกนะครับแก้ไม่หายเนาะแนะนำให้ปรึกษากับเขาเรียกว่าปรึกษากับ ญาติพี่น้องนะครับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยได้เพราะว่าแปดดาบขึ้นอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะกังวลเรื่องการใช้จ่ายนะครับเรื่อง ไม่รู้จะเอายังไงต่อดีคือมันยังถามว่าเริ่มต้นได้แล้วแต่ยังไปไม่สุดนะครับชาวราศีกัน ยังคงแบบ ยังคงอึดอัดอยู่นะครับยังคง feel bad อยู่นะเพราะฉะนั้น ก็ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆว่ากันไปนะ เดี๋ยวจะหาทางออกได้นะครับแต่มันยังมองว่า เดือนนี้มันยังไม่หมดปัญหาไปซะทีเดียวนะครับชาวราศีกันที่ประสบปัญหาอยู่นะครับผม ต่อไปเลยปัตตนิครับช่วงนี้ท่านชาวผู้หญิงราศีกันเนี่ยอาจจะได้พบกับคนโสดนะ ในด้านคนโสดก่อนอาจจะได้พบกับ เขาเรียกว่าสายเปย์ ชายสายเปย์หนุ่มสายเปย์เนี่ยเข้ามา ติดต่อเข้ามาคบหานะครับ หรือบางท่านมีเกณฑ์ก็จะได้ลงทุนกับนะครับหุ้นส่วนที่เป็นผู้ชายนะคุณผู้หญิงนะหรือถ้าเป็นคุณผู้ชายก็ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ใช้เงินเยอะนะครับชาวราศีกันย์คือหุ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้เงินลงทุนกันเยอะนะครับ หมายถึงว่าแบบเสี่ยงนะค่อนข้างเสี่ยงนะเนี่ยไพ่นี้คือไพ่ใบเสี่ยงคำว่าเสี่ยงนะครับผม สำหรับผู้ชายที่ยังโสดช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรใช้เงินซื้อความสุขใช้เงินซื้อความรักนะ King of Pentacles Knight of Pentacles เนี่ยต้องระวังนะครับ คือมันสิ้นเปลืองเงินโดยใช้เหตุนะเรื่องพวกนี้ก็เพลาๆนะครับผม ต่อไปเลยมีเกณฑ์เดินทางไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานครับบางคนชาวราศีกันย์ที่ลูกหลานอยู่คนละที่นะครับมีเกณฑ์เดินทางไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานจังหวัดใกล้ๆเลยครับเดินทางไปเที่ยวนะชาวราศีกันย์นะปลายเดือนค่อนข้างจะได้เดินทางไปเที่ยวจังหวัดใกล้ๆนะครับหรือไม่ก็ คือภายในเดือนสิงหาเนี่ยแน่นอนนะครับท่านจะมีเกณฑ์แบบ plan ไปเที่ยวอีกละใกล้ๆนะครับ หรือบางคนมีเกณฑ์ซื้อรถซื้อลูกให้ซื้อรถให้หลานซื้อรถให้ลูกตัวเองนะครับซื้อรถให้แบบเหมือนที่ว่า คนที่อยู่ในความดูแลตัวเองนะมีเกณฑ์ซื้อไม่จะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมแต่ค่อนข้างโดดเด่นผมบอกแล้วชาวราศีกันย์เนี่ยงานที่ท่านทำไปแล้วหรือว่า คือจะมีคนกล่าวถึงท่านช่วงนี้จะฮอตเป็นพิเศษนะชาวราศีกันย์นะครับ The Star ขึ้นในภพคำว่าสุภะนะครับก็คือโดดเด่นนะครับเป็นที่ยอมรับนะครับ หรือถ้ายังเป็นคนโสดอยู่ผมมองว่าคนโสดชาวราศีกันย์เนี่ยยังโสดอยู่ยังว่างนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับช่วงนี้ใครยังโสดก็ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาแบบมีคนเข้ามาแต่ก็ยังไม่ได้ตกลงปลงใจกันนะครับ The Star ขึ้นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเป็นเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะได้รับการยอมรับนะครับมีคนให้ความสนใจเยอะนะ The Star ไพ่หลักขึ้นเยอะเหมือนกันนะ ต่อไปเป็นการกรรมะ สองดาบนะครับ สองดาบในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าปัญหาจุกจิกในเรื่องการทำงานเนาะบางคนตัดสินใจอยากจะลาออกจากงานไปทำธุรกิจส่วนตัวหรือตัดสินใจอยากจะเปลี่ยนที่ทำงานใหม่นะครับหรือบางคนมันจะโดดเด่นด้านเรื่องของเนี่ยถ้าใครขายโทรศัพท์เนี่ย เครื่องมือสื่อสารหรือธุรกิจการสื่อสารทุกรูปแบบการติดต่อประชาสัมพันธ์เนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็โดดเด่นแต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นมันก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่ามีการตัดสินใจในการ จะทำต่อหรือไม่ทำต่อนะครับบางคนธุรกิจนี้จะหยุดหรือจะทำดีนะครับเป็นการหาทางออกนะครับให้ตัวเองแต่ว่าผมมองว่านี่คือแค่มันแค่ปัญหาเล็กน้อยมากนะสองดาบเนี่ย นะครับผมว่าอาจจะที่คุณกังวลนี่คือจะตัดสินใจว่าจะออกจากงานหรือจะอยู่ต่อนะครับเนี่ย นะครับแต่ผมมองว่าเดือนนี้คุณยังอยู่ได้นะไม่เสียหายนะ ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ ไพ่นี้ครับสองดาบไม่เสียหายมาก ต่อไปเป็นเขาเรียกว่าโชคลาภนะครับโชคลาภมาจากเพื่อนสนิทครับโชคลาภมาจากกัลยาณมิตรครับท่านอาจจะได้พบกัลยาณมิตรที่ดีนะครับเป็นโชคเป็นลาภแก่ท่านนะครับคือได้พบคนที่เขาเรียกว่า ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนแล้วให้คำปรึกษาที่ดีนะครับกัลยาณมิตรเป็นมาบางคนอาจจะมาในรูปแบบเพื่อนสนิทบางคนอาจจะมาในรูปแบบคนที่เคยรู้จักกันเคยร่วมทำงานด้วยกันนะครับหรือบางคนอาจจะมาในรูปแบบของความรักนะครับกัลยาณมิตรที่ดีช่วยเหลืออุ้มชูนะแต่ชาวราศีกันย์นี่ต้องระวังนะครับงดลงทุนกับผู้หญิงที่เป็นอายุเยอะกว่านะครับถ้าผู้หญิงอายุเยอะกว่าชวนมาลงทุนนี่แปลว่าเดี๋ยวจะโดนโกงโดนหลอกได้นะครับ หรือจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะบางคนติดหนี้ติดสินนะครับบางคนไปแบบเหมือนกับว่ายังมีหนี้ไม่พอใช้ เขาเรียกว่ายังติดหนี้ติดสินกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงที่ให้ยืมอยู่นะก็คงต้องผัดผ่อนไปก่อนนี่อาจจะเป็นปัญหานะครับเพราะมาสัมพันธ์กับ8ดาบบางทีท่านคิดไม่ออกก็คือมีติดหนี้ติดสินกับเนี่ยไม่รู้จะใช้ยังไงเพราะซึ่งเป็นเงินจำนวนเยอะมากนะครับชาวราศีกันนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกว่าให้แนะนำว่าให้ประนีประนอมก่อนนะครับต้องบอกไปก่อนเพราะมันยังไม่มีพอนะครับ ชาวราศีกันเรื่องก็หลากหลายนะเดือนสิงหาคมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ